สวัสดีครับ เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่ม สามทิดชาแนลใหม่แล้วครับผม ครับ เช้านี้ก็มาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่หน้าท่งคือเก่าพี่น้อง ครับ เช้านี้ก็พาพี่พาน้องเฮาออกมาหน้าท่งครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งน้ำเบิ่งในแหละครับ ครับ ก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 4 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นี่แหละครับ นี่ครับ กับเช้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ หลังจากมื้อคืนนี่ครับ ช่วงเที่ยงคืน 5 ทุ่มเที่ยงคืนนี่ครับ ฮอดตี 1 ตี 2 ครับ ฝนตกทั้งคืนเลยครับ ฝนตกแฮงพร้อม ตอนนี้ก็ยังรินๆ นะครับ เว้าง่ายๆ ว่าตกเมิดคืนนั่นแหละครับ แต่ว่าช่วงที่มันตกแฮงอีหลีก็คือช่วง 6 ทุ่มตี 1 เนาะครับ ก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องเฮาออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานี่แหละ เขาคุณยายทอง เขาป้าตุ๊กก็งามแล้ว ตกแฮงครับ เมื่อคืนนี่ตกแฮงฝน แต่ว่าช่วงตะเว็นช่วงจากทุ่ม 2 ทุ่มไปนั่น มันสิตกอยู่ทางพุ้นครับ ทางน้ำพอง ทางขอนแก่นพุ้นครับ ทางในเมืองพุ้นเนาะครับ แต่ว่าดึกๆ มันมาตกอยู่บ้านสามทิดครับ ครับ ก็หลังจากสามทิดบ่ได้เฮ็ดคลิป มาปากมาคุยมาเว้ามาจ๋ากับพี่กับน้องไปหมู่บ้านนี่ครับ เพราะว่าหมู่บ้านก็ยาก โอ้ บ้านยากหลายพี่น้อง ยากงานนี่นะครับ งานขาวดำ งานฌาปนกิจ ไปซอยเหลือ 60 ครับ หรือว่าหมู่ร่วมงานนี่แหละครับ เพิ่นได้สูญเสียบุตรชายเพิ่นไปเนาะครับ ลูกชายเพิ่นไปแบบกะทันหันครับ บ่ได้บอกได้กล่าว ก็เลยยากงานหมู่บ้านฌาปนกิจครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสครับ มื้อนี้สามทิดก็สิได้ไปทำงานเด้อพี่น้อง นี่ครับ ฝนตกลงมา น้ำก็หลายแล้ว เดี๋ยวสิได้ขึ้นไปเบิ่งหม่องหั้น ได้ยินเสียงน้ำเพิ่นไหลลงมาพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นปล่อยน้ำลงมา ถ้าปล่อยเดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาไส้เสียบไว้ เพราะว่าปลามันต้องขึ้นมานี่ครับ มันปล่อยลงมาอีหลีแล้วนี่ นี่ครับ มันล้นแล้ว มันล้นแล้ว เพราะว่าฝนมันตกแฮงนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าข้างบนพุ้นครับ ฝนมันสิตกแฮงบ่ เพราะว่าน้ำมันต้องลงมาจากข้างบนพุ้นเนาะครับ โอ้ย นี่ก็น้ำก็ไหลออกจากนี่ สามทิดบ่ได้เอาบักจกบักเสียมมานำ เดี๋ยวสิอัดอยู่ครับ ฟ้าวมาครับ ฟ้าวมามื้อเช้านี่ ตื่นสวยนำครับ นี่ครับ ให้มันได้น้ำใหม่จังซี่ครับ มันจังสิซื่นขึ้นเขานี่ เขาเฮามันเขาหว่านใหม่นี่ นี่ครับ แสดงว่าเพิ่นปล่อยน้ำลงมาพี่น้อง ยากครับช่วงนี้ ยากทั้งการทั้งงานประจำทั้ง ไปหันไปนี่แน่ผู้คนปล่อยไม่ลีครับ เพราะว่า ผู้ เฮ็ดงานเฮ็ดหยังนำกันเพิ่นก็ยากก็ได้เขาแท่นเขาหยังกันจังซี่ครับ นี่ครับ เพิ่นปล่อยน้ำลงมาเดี๋ยวพี่น้องสามทิดสิพา เอา ใส่สูบใส่ ปลามันสิขึ้นมาครับ ฮอดบ่ทันได้มีเวลา เช็คเบ็ดเช็คหยังเลยครับ มันปกติมัน ก็มาใส่ได้อยู่ดอกแถวนี้มันมีน้ำอยู่ครับนี่ บ่แม่นหน้าสามทิดเนาะ เบ็ดกับเบ็ดเก่าบ่ทันเอามาใส่ครับเหยื่อก็หายากๆพี่น้องเหยื่อฮวกปีนี้ แต่ว่าจิ้งหรีดพอมีอยู่ เป็นจิ้งหรีดเป็นหยังพอมีอยู่ นี่ปล่อยมันไหลเข้าไปในไฮ่นี่ก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปใส่ไฮ่นั่นนำครับ พุ่นละมื้อแลงพุ่นละจังสิออกมาเบิ่ง แห้งย่านมันอัน แล้งโดนกว่านี้อยู่ครับ เขาห้องมันอ่อนเนาะครับเนาะ สิอยู่บ่หมองนี่ โอ้อยู่อยู่ดอก ใครแน่ตัวมันตกมาให้เมื่อคืนนี่ พายุมันก็มาแต่หลายมื้อแล้วครับตั้งแต่สามทิดเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง บอกพี่บอกน้องไปพุ่นละมันแห้งตรงพอลิ่นๆนี่ครับฟ้าบ่ทันเปิดจักเทื่อเลยครับ ตั้งแต่ หลายมื้อแล้วเป็นสี่ห้ามื้อแล้วฟ้าทันเปิดจักเทื่อเปิดก็เป็นบางครั้งบางครา แล้วก็ปิดคือเก่าแต่ว่ามันตกพอลิ่นๆครับมีเมื่อคืนนี่ครับมันตกแฮง ระวังว่าน้ำเหนือมันสิลงมาสมทบ กับน้ำฝนที่มันตกลงมาเมื่อคืนนี่เนาะครับ ให้ไทไฮ่ไทนาเฮามีน้ำมีในใส่เขาใส่น้ำเนี่ย ไปเดี๋ยวสามทิดขอเปิด ปองน้ำปองนี่ก่อนเปิดท่อนี่ก่อนครับเสียวใส่ พอบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันสิแห้งเดี๋ยวคันแท้มันสิขาดครับคันเฮาบ่เปิด ไปครับนี่ระบายออกก่อนระบายลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าน้ำมันสิลงมาหลายมาหน่อยเนาะครับ เดี๋ยวให้มัน ส่งๆตัวจังอัดจัง กันไว้ครับใส่เขาใส่หยังตอนนี้ระบายไปก่อน ถ้าเฮา บ่ระบายเดี๋ยวถ้าน้ำมันลงมาแห้ง หรือฝนมันส่ำลงมาจั่งซี้เดี๋ยวคันแท้คันนานี่มันสิขาดครับ เพราะว่าเฮามันเป็นปลายน้ำ ปลายน้ำเราก็ น้ำมัน ค่อนข้างสิลงมาแห้งอยู่ครับ นี่เดี๋ยวเปิดปล่องนี้ก่อน นี่ก็อัดไว้ เดี๋ยวสิมาเอาไส้อันนี้ลงครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเปิดป้องนี้ก่อนโอ้ยขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา นี่ครับต้องเปิดออก เปิดบ่ได้ ได้ซุ่มได้ซื่นแล้วครับเขาฝนตกลงมาใส่ เนี่ย ที่มันเหลือครับบ่ทันได้มีเวลามาตัดเด้พี่น้องมันยังบ่หลายเด้ ก็ว่าสิมาตัดหม่องนี้แล้วก็สิ ทำความสะอาดน้ำถนนหนทาง ที่เฮาใส่รถสัญจรอยู่นี่ครับ เนี่ยพี่น้อง มัน แดงๆมันตายเอียดว่าง่ายๆไป มันโน่นครับมันดอนมันโน่น มันขึ้นบ่ถึง ปีหน้าปีรุ่นพุ่นละจังสิปราบสิหยังลงเพราะว่าเฮาเพิ่งเอา ดอนเอา โน่นออกเนาะครับ นี่เขาที่เฮาว่านไปก่อนมันก็งามแล้วครับนี่ หนุ่มว่านก่อน สวยแล้วเด้พี่น้องสวยแล้ว ได้เฝ้าอยู่ เกรงใจครูเว้นเพิ่นครับ ผู้เพิ่น ผัดเปลี่ยนเวทกัน นี่ เดี๋ยวสามทิศเขาเอาไส้ใส่ก้อนพี่น้องมันสิสวย ที่เปิดทางน้ำนี่ที่เปิดท่อนี่ครับ เอาไส้เอา สูบเรียบร้อยแล้วครับน้ำมันค่อนข้างสิแห้งเด้อพี่น้อง ถ้ามีปูมีปลาเข้ามาก็อาจสิตายครับตัวที่ฮ้อน เข้ามายาม ก็สิมื้อแรงพุ่นละจังสิมาเบิ่ง เดี๋ยวปาดเบิ่ง น้ำอยู่นี่ก่อนนี่ครับโน่นทางหน้าทานที่กระตัดแล้ว แปลนแล้วแปลนแล้ว โอ้น้ำไหล เพราะว่าทิศลาเพิ่นกั้นไฟข้างล่างเนาะครับ เพิ่นกั้นไฟข้างล่างข้างลุ่ม นี่น้ำมาเลยอยู่เล่ น้ำมาเลยอยู่กันครับนี่ มันก็ระบายไปเรื่อยๆอยู่ สิได้บอกทิศลาเอาไม้ออกอยู่ครับจากแผ่นจากหยังเพราะว่ามันสิ ดันเขาหน้าสามทิศครับนี่ ไป เข้าบ้านแล้วพี่น้องมัน สวยแล้วโง่ขึ้นแล้วไปเบิ่งทางพี่ก่อน มันสวยมันสวย นี่ครับ ตัดมาหอดนี่พี่น้องเครื่องมันดับก่อนนี่ นี่ยังซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวพ่อท่านได้ตัด แล้วก็อ้อมไป ให้มันหล่นมันยังไปจังสี่ละ เดี๋ยวจังมาเฮ็ดใหม่ ถ้าเฮาหนุนเฮา อัดมันไว้หลาย เดี๋ยวมันก็สิ เป็นการ ห้ามคือเป็นการบังคับมันโพดครับเดี๋ยวคันแท้คันหน้าเฮามันสิขาดนะครับเนาะ นี่แหละครับ เหลือซ้ำนี่ละ เหลือบ่หลายเด้พี่น้อง ท่านได้ตัด ตัดคราวเดียวก็แล้วนี่ครับ บ่พอครึ่งชั่วโมง ยังบ่ได้มีเวลาออกมาเฮ็ด เนี่ยของเพิ่น เพิ่นจนได้หว่านปุ๋ยแล้ว เขา เดี๋ยวรอให้เขาซุมเฮาหว่านใหม่มันแก่กว่านี้ก่อนครับ มันตั้งตัวตั้งลำได้กว่านี้ก่อน เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ดอก แต่ว่าหม่องนี้ก็ห่างๆ บ่เป็นหยัง หามาสามมาแซมเอา ไปพี่น้อง สวยแล้ว สามทิดก็สิขอตัวขออนุญาตเข้าบ้านเข้าซอง ไปอาบน้ำแต่งตัวฟ้าวไปทำการทำงานก่อนครับ เพราะว่ามันก็สวยเติบแล้ว พาพี่พาน้องเขาออกมาเล่นท่งไฮ่ท่งนา ออกมาเบิ่งน้ำเบิ่งใน หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนมันตกเบิดคืนเนาะครับ ไปพี่น้องเข้าบ้านมานี่ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่คู่สู่คนแล้วครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ